สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันพามาเยี่ยมชมนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ไซส์ที่ดินขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ โดยประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ กว้างแล้วก็โอ่โถงมากๆเลยค่ะ เป็นบ้านที่อยู่ในตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ หลังนี้เลยนะคะ ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็ได้มีการต่อเติมพื้นที่ใช้สอยของบ้านเนี่ยเพิ่มเติมนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ หลังนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณลานจอดรถนะคะ เป็นพื้นที่บริเวณด้านหน้าบ้าน โอ่โถงแล้วก็กว้างมากเลยนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังริมนะคะ สำหรับโครงสร้างก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ โครงการนี้ก็จะใช้อิฐแดงนะคะ มีความแข็งแรงและก็คงทนแล้วก็จุดแข็งนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวหลังริม แล้วก็อยู่ติดกับถนนเมนของโครงการนะคะ ใกล้ๆกับป้อมยามนี่เองนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ของบ้านหลังนี้นะคะ อ่า จอดรถได้หลายคันมากๆเลยนะคะ กว้างแล้วก็โปร่งโล่งสบายมากๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นบ้านหลังนี้นะคะ นี่นะคะ และตรงบริเวณข้างบ้านนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเป็นบ้านหลังริมนะคะ ก็จะโฟติดกับพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะส่วนกลางของโครงการนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่ติดกับบ้านใครนะคะ จะถูกขั้นกลางด้วยพื้นที่ส่วนกลางนะคะ เป็นทางเดินเท้าที่ ลูกบ้านสามารถเอาไว้ออกกำลังกายค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่บริเวณด้านข้างบ้านนะคะ อ่า มองย้อนกลับนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ อ่า นี่นะคะ เป็นศาลพระภูมิเจ้าที่ของบ้านหลังนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ว่าจะสวยแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนค่ะ ไปค่ะ
ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านค่ะ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมนั่งรับประทานอาหารค่ะ อยู่ใกล้ๆกับครัวนะคะ แล้วก็ใกล้ๆกับโรงรถมองออกไปมองเห็นวิวหน้าบ้านด้วยนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมครัวฝรั่งนะคะ และตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นห้อง living room อีกหนึ่งห้องค่ะ
สำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่เจ้าของบ้านเนี่ยมีการ ตกแต่งเอาไว้นะคะสำหรับนั่งดูทีวีนะคะเป็น living room แล้วก็เอาไว้ดูบอลดูทีวีหรือจะเป็นมุมร้องคาราโอเกะก็ได้นะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ค่ะนี่นะคะจะสังเกตเห็นนะคะว่ามีการกั้นพื้นที่นะคะเป็นโซน private พอสมควรเลยนี่ค่ะถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะ มีประตูสไลด์เลื่อนกั้น ค่ะ
สำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงบริเวณชั้นล่างของบ้านนะคะ มีการต่อเติมเป็นพื้นที่อาบน้ำแล้วก็มีการวางอ่างอาบน้ำเพิ่มเติมนะคะ ขยายห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำให้กว้างขวางสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ใช้สอยด้านหลังของบ้านนะคะ มีการต่อเติมขยายพื้นที่เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะ เป็นพื้นที่บริเวณด้านหลังกับด้านข้างของบ้านนะคะ สำหรับห้องนี้นะคะเป็น Master Bedroom นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ที่กว้างโอ่โถงกว้างขวางมากเลย แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เฟอร์นิเจอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ ห้องน้ำในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีการแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้งอย่างชัดเจนนะคะ และห้องนอนใหญ่นะคะ ก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะ เป็นโถงกลางบริเวณชั้นสองของบ้าน จัดทำเป็นห้องพระค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนรองนะคะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in และมีระเบียงนะคะ ตรงบริเวณด้านหน้าห้องนอน และเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ อันนี้นะคะเป็นระเบียงรับลมเย็นๆ สำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กของบ้านค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ แล้วก็มีห้องอเนกประสงค์ที่เป็นบานสไลด์เชื่อมกับห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนี้เนี่ยเราสามารถ adapt ปรับใช้ได้ตามความเหมาะสมของผู้อยู่อาศัยนะคะ อาจจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ ห้องแต่งตัว ห้องเขียนหนังสือ ห้องทำงานได้หมดเลยนะคะ เป็นห้องนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะเชื่อมติดกับห้องนอนเล็กของเรานะคะ สำหรับห้องนอนเล็กเนี่ยก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ หรือจะปรับห้องนี้เป็นห้องเออรับรองแขกของบ้านก็ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำในตัว สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาบ้าน พื้นที่ดินค่อนข้างกว้างนะคะ หลังนี้มีพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยโดยประมาณนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ก็สามารถโทรติดต่อนัดหมายเพื่อจะเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ได้ ตามเบอร์โทรบริเวณท้ายคลิปนี้เลยค่ะ